วาดรูปเสร็จแล้วไหนขอดูรูปหน่อยซิ ปวดตับปวดตาอย่างนี้ต้องหากาแฟมาช่วยเหลือไปกันเถอะ เฮ้ยจำได้ว่าเพิ่งเล่น Pizza Tower มาแล้วก็ โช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 โอ้โหเป็นตาแต่ตอนนี้กูเห็นกระจกก็เป็นลม เปิดประตูมาหนึ่งมา น้ำเย็นๆน้ำโค้กโค้ก โค้กกูได้โค้กเปล่า ฟ้าผ่ามาแล้วทำไมตอนนี้แม่งเอ้ยสัตว์กูจะแดกกาแฟ เฮ้อโอ้ ดูเหมือนว่ากูน่าจะหลอนเพราะกาแฟแน่เลยว่ะโอเคไปดีกว่า เปิดประตู แม่เยี่ยมไปเลยเว้ย แม่งนี่มันกำลังโดดผีใส่กูใช่ไหม โดดผีเหรอตอนนี้กูว่ากูกลัวป้ายมากกว่า เฮ้อโบกแม่งไอสัตว์ เก็บ item use item เย่ กดลิฟต์ ไปนั่นก็ใช้ตับ <laughs> มั่วเดี๋ยวก็ได้ ว้าจะไม่ว่าอะไรไหมถ้าฉันขอจะอยู่ด้วย อีลุงเข้ามาทำไมวะ ว้าวเชี่ยลิฟต์เวนตามฉันมา ไฟไม่ต้องพูดเพราะตอนนี้ตากูโคตรสว่าง เอาละอีลุงขอดูหน่อยสิโอ้โหมึงช้าอยู่กับเต่าอีกแล้วเนี่ย
2,000 years later.
เปิดประตู กล่าวเลยของ ประแจสมุดขวดโหลแล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็ ซับสวิตซาพูดกระทำคำขอโอ้เชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้มึงอีกแล้วเนี่ย ลูกจับไปอ่ะ เห็นมัวเป็นตาเห็นมือเป็นดำ ไหนๆกูก็มาละ เปล่าละ อ๋อ ชีฟมาแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋
ฟังทางนี้
อพูดเรื่องเชี่ยแล้ววะ
ลูกหลานของเครื่องจักร
เอ้ยกระดาษดีกว่า
นี่คือวิวตัดเน่ก็พามาแล้ว211
แม่งอ่านหน่อยสิ
โดยที่ไม่มี
มันหยุดเลย
ปีศาจดำว่า
กูตีนแม่งเลย
ตามล็อก
ว้ายพ่อมึงเหี้ยพ่อ เชี่ยวหัวใจกูเกือบวายแล้วน่ะอุ้ยปีนดีกว่า เฮ้ยเปลี่ยนอะไรไปวะเฮ้ยมีอะไร คันโยกสับ เอาละมีอะไรบ้าง ใส่เกียร์มาเชี่ยรอกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อน ไปต้อง
2,000 years.
อ๋อ เอาละคันโยกเอาละ อะไรอ่ะเฮ้ยให้ปีนใหม่ก็ได้วะ โอเคกูโลกละเอาละ ใส่เกียร์มา แช่ไม่รู้จังว่าโอ้มันดูกว่าไม้ เอ้ยกูรอดแล้วไอ้แรงน้อยเอ้ย รู้สึกหิวขอกินหน่อยละกันมีอะไรบ้างในนี้เนี่ยล่ะขอเปิดสิ เอ้ยวันนี้ มึงใครเนี่ย
Why are you here?
ก็ยังพูดไม่เสร็จเลย รู้สึกเสียวสันหลังยังไงไม่รู้เอาละเปิดสิเฮ้ยจ้าโอเคโลกโจกไปกันเถอะ เฮ้อ ทำไมสีกูเปลี่ยนวะ ช่างแม่ง เอาละเอ้ยเทปสับแนวไอ้สัตว์เอาละ ใจเย็น โอ้ยเบื่อไว้เร่งเสียงเลยดีกว่า อ๋อ อยู่ๆบวกก็ได้ เอาละ กูเปิดดีกว่า โลกโยกเลยไอ้สัสเอ้ย บอกกูไม่รู้ไม่ชี้แล้วกันไปแล้วฮะ เฮ้ยเปิด เฮิร์ดอาราวหันกลับไป แล้วไม่ทำไมอ่ะ ก็ไม่มีอะไรดิบะ ว่าสันรู้ กูไม่รู้วิธีขั้นสอง สวัสดีจ้า ไอ้กูเข้าไปก่อนกูเข้าไปก่อนไปไง สวัสดีจ้าMonster Energy เนี่ยเขย่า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 แดกแดกอยู่ดีกูเดทเฉย กูแจไข ชปะ อ่าฮะโอ้ ต่อยมา นี่กูมีนิ้วตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แจ คุณแจแตก ซะละอะไรวะ
I know you're out there. Please answer me.
อ่าฮะ ไอ้ชิบของ ปักใกล้ๆเลย
I'm so glad you're all right. Look for anything you can use to break in.
โอ้ โอ้
Maybe there's a gent pipe nearby.
กูดิตับเลยโอ้ จาก ประแจอยู่ไหนนะ พูดถึงก็มาแหละ ไปเอากันเถอะ กูว่าแล้วไปเกมมึงหาสรรหาให้กูเอาดีๆ
Who's in there? If I find you, I'm gonna rip your face off.
แต่ว่าพี่เครียดอะไรครับจนหวยแดงอะครับไปละ เอามันมาเลยอะ เอาละ ฮะเอ้ย กูทำให้มันเปิดเองไม่ต้องห่วงเอาละ กูได้ถึงกับบนมุก เล่นเลย
I'm going to rip them apart.
ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปขัดเขาดีกว่า
Just wait and see.
กะอังกฤษกูอ่านได้แค่ Little Devil เอาละ หายไปเดี๋ยวว่า มันต้องอยู่ไหนสักที่หนึ่ง
Who's out here? Kitchen's closed.
เนี่ยมันกำลังหาอะไรวะ
Oh yeah?
อย่าบอกนะว่า ชีสเบอร์เกอร์
Cheeseburgers.
พอไปได้ที่ เราก็ดำเหมือนกันนะ
Who do you think you are?
อุ้ยเชี่ย เฮ้ย หลอดไฟไม่ปรับกระเทียนมันเกิดเลยไหมละได้เวลาไปเก็บแล้ว แกะ
Do you want to die?
โอ้ ใส่เรียบร้อย เปิดประตูไปเอาเจนเย่เจนจ๋าพี่มาแล้ว เอาละเอาละเจน เย่ เอาละมาลอง ของ
I'm gonna rip you apart!
เอาอยากรู้ก็ไม่บอก เย่
Go away! You must die!
เย่ วิชายุทธ พ่อมึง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  เป็นไงกูเก่งมะ แปะ น้ำหมึกสีดำแบบนี้ทำไมกูรู้สึกถึงลางไม่ดีไหม เอาละ โอเคกูคิดถูกพ่อมึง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  แม่งมาเยอะตอนนี้แม่งกูปวดหัวละWhat the fuck ขอเปิดหน่อยฮะ นายไม่ต้องจำเป็นที่จะฆ่าฉันก็ได้นะอ๋ออะไรเนี่ยอ๋อ เอาละได้เวลาใช้เวทแล้วนายไม่ต้องพิจารณาฆ่าฉันแต่กูจะฆ่าให้เฮ้ยแปะแปะ โอเคกูฆ่ามันได้แล้วนั่นก็ขอวิญญาณเลยละกันนะ เอาละข้างล่างไม่มีเชี่ยอะไรเลยนั่นก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เปิดโป๊ะ ได้เวลาครับแล้วเอาละมาโอเคของดีใส่ ว้าวของดีว่ะ เอาละ เฮ้ยอร่อย อร่อย แถวนี้ไม่เคยมีอาหารดีๆกูแดก ขาดแบบใหม่แล้วทุบไปละ อี ตีมัน อีแย่ จับมือหน่อย <laughs> เสร็จกู <laughs> อะไรเนี่ยเชี่ยแม่งมึงจะโดกีโดกีกูไม่ได้นะเว้ยเชี่ยนี่แม่งไอสัตว์ เชี่ย กูคงเซ็นเซอร์ใช่ไหม ไปช่างแม่ง เปิดประตูมาโอ้วันนี้จะเป็นดีน้อย เป็นดีน้อยมาจับมือกันไหมเพื่อน โอ้มึงจับมือก่อนเลยโอ้ ไม่กูขอโทษกูขอโทษกูขอ เปิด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 ไอ้หายไปตบกูไหน
I told you I'm not opening the door until you bring me my pictures.
อะไรนะอย่าบอกว่าให้กูไปหารูป บอกกูก่อน อย่างงี้ กูมุดและไปดีโพสเตอร์ เฮ้ยสวัสดีจ้าโอ้ ประตู อีจก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยกูสะดุดเชียอะไรวะเนี่ยโอ้ย ฮะ โอ้ไอ้รูปไอ้ป้ายเวนี่ได้เวลา ทุบ อะไรวะ The Ink Demon ใช่ไหมมึงวันดีเลยมึงตบกูอีเจถึงมึงจะเป็น Ink Demon แต่กูตบมึงได้ด้วยเฮ้ยบุทอดกูเป็น impostor เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอุ้ยเหี้ยไปดีกว่า ดีกว่า มีอะไรบ้างวะ ฮะ ประตูเหรอโอเคไปก็ไปวะเอาละเอาละฮะ เอ้ยสับคันโยก เอาละสับคันโยก สับแล้วสับแล้วไอเด็ก เชี่ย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  หยุดไอ้สัตว์ มันก็กดดันจังเลยไปละ